เขียนคำแม่สอนเป็นกลอนติดไว้ข้างฝา เลิกงานกลับมาอ่านทวนให้จำคำวอนเรียนรู้สู้งานอย่าลืมบ้านเกิดเมืองนอนครอบครัวเรายังเดือดร้อนแม่พร่ำสอนก่อนไกลบ้านมา สายตาแม่เงาเป็นเงาติดใจไม่หายลูกมาอยู่ไกล ห่วงใยแม่ทุกเวลา สู้งานเหนื่อยกายอ่อนใจเมื่อเจอปัญหา หลายคราวอยากถอดใจลาแต่แววตาแม่ คอยเตือนใจ แพ้ บ่ได้บอกใจอย่าให้อ่อนแอ ทุกใจรังแกกี่แผลก็แพ้ บ่ได้ คนรักจากลาน้ำตาจะรินท่วมใจ ตกงานกี่ครั้งผิดหวังกี่คราวร้องไห้ หากแม่ยังมีทุกข์ใจเหนื่อยแค่ไหนบอกใจห้ามถอยเขียนคำแม่สอนเป็นกลอนติดไว้ข้างฝา ย้ำเตือนผ่านตาให้จำแม่ยังรอคอยอดทนสู้งานเก็บกำเพิ่มสิเป็นร้อยเมื่อถึงวันที่รอคอยจะนำรอยยิ้มไป กราบแม่ อีแม่ ก่อยคือหิวเข่าวคักแท้ เอ้ยแอนแม่เราคือไปโดนแท้แม่
อดเอาล่ะเอ้ย เดี๋ยวเอื้อยมึงก็กลับมาดอก
ในครัวก็เหลือแต่แจ้วบองพระบิดาสันเด้
อดสาจำลูกละ เทิงจำเทิงสีหัก
เป็นกลอนติดไว้ข้างฝา ย้ำเตือนผ่านตา ให้จำ แม่ยังรอคอยอดทนสู้งานเก็บกำเพิ่มสิเป็นร้อยเมื่อถึงวันที่รอคอยจะนำรอยยิ้มไปกราบแม่ เจ้าเมื่อยคักบ่แม่
แม่บ่เมื่อยดอกลา
ใครแน่ไปละปวดแข้งปวดขาน่ะ
ว่าแต่อยากให้ลูกให้เต้าสบายนั่นละ แม่บ่ปวดแข้งปวดขาปานใดดอก เป็นจังไดล่ะทุกมื้อนี่มึงใกล้สิเปิดเทอมแล้วไป
สิเปิดเทอมมืออื่นมือฮื้อนี่แล้วแม่
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮียนนักหนัก
เอออดเอาละ
เด็กเด็กเดินเดินคู่กระสั่งกันบ้าน
เออ
เฮ็ดแต่รายงานส่งคู่อยู่นั่นน่ะเสียแต่เงินเงินก็บ่พอแล้วเดี๋ยวนี้แม่
นั่น
เฮ็ดจังใดล่ะเฮานั่น
ได้เงินไปเสียค่าเทอมไปเทอมนี่
ก็ว่าถ้าเอื้อยนี่แหละจังใดเอื้อยก็นานมากคักแท้
เอาจังถามถามเอื้อยมึงเบิงหามันกลับมาสะดอก
จ้า
เอื้อยมึงก็ได้ยินข่าวว่ามันตกงานได้เดียวนี่
เอาเฮาสิเฮ็ดจังใดซั่นน่ะแม่
ห่วยมันบ่มีงานเฮ็ดว่าฉัน แม่ก็อยากให้มันได้งานดีๆว่าได้มันตกงานว่าฉันอืม
แม่
มันก็ไปมาล่ำซ้ำซ้อยเอาบ่แม่นมาแล้วบ่ใช่ล่ะ
แนน
ใช่ละแม่
ทางพี่
โอ้ยมาแล้วลูกสาวแม่ลูกสาวไงโอ้ยได้อีหยังมาแล้วล่ะ
มาแล้วเอ้ยแอน
เอาแ
โอ้
โอ
นวกิน้แรงเนี่ยเจ้ากินข้าวไป
ได้กระเตี๋ยวมาผุนต้นนี่
ก๋วยเตี๋ยวโอ้ยดีแท้ละแม่ว่าแม่สิได้กินแต่แจ่วบอง
ปาดอีดามานั่งมานั่งมานั่งลูก เอาไปจังไหนมาจังไหนมาคือมาคำกระดอกกระเดียแถมือนี่
เอากลับไปเฮ็ดงานน่ะนะ
เหตุงานอีหยังแม่คือได้ยินข่าวว่ามึงตกงานมึงอย่าว่ากูบ่หูเด้อสูไปหาซีรีส์แซนแลนไทยบ้านเขาแห่งเว้าแม่นบ่อีแน่น
โอ้ยจะก็ไปฟังแต่ไทยบ้านหลายเถาะ
กะแม่นตัว
มันก็เลือกว่าได้ละตอนนี้อีหยังได้เงินแน่ก็เฮ็ดไปละรับจอบหนึ่งจอบสองจอบสามจอบสี่
จังสันแล้วมึงระวังเด้อเฮ็ดอีหยังกัด
เจ้าเจ้าเคยเห็นบ่เจ้าเคยเห็นบ่
ลบลบเสียงเสียง เห็นหยัง
ข้างคูใบอะ
ข้างกูใบมันเฮ็ดจังได โอ้
รับจ้างหาบน้ำตีเอื้อย
โหย
จ้า
หามึง
ตามนั่นล่ะ
มึงบ่เคยเบิ่งบ่หนังอินเดีย
ก็ว่าคุเนาะ คุได้ละแม่
หาเงินหาเงิน
ข่อยก็เติมเน็ตฟลิกให้เจ้าอยู่ได้เนาะ
เป็นจังไดมือนี่มานบ่
มันก็ มีมือได้แน่บ่ได้แน่นั่นล่ะแม่
จังสันแล้วแม่บอกบ่ฟังกันยังว่าอย่าไปหาเล่นหาคุณนายอ้ายตำรวจเพิ่นมาเห็นเพิ่นสิจับซุกเขาตะล่างได้นอนอยู่ในคุกพุ่นเด้
แม่
แม่นหยัง
เจ้าเว้าฮอดตำรวจน่ะข่อยมีแนวสิเว้าให้เจ้า
เบิ่งเอี้ยมึงนี่
เป็นอย่างเอื้อย
ฟัง
เว้าอีหยัง
คือมือนี่อ่ะข่อยไปเฮ็ดงาน
เออ
แล้วข่อยก็ได้ไปพ้อ ตำรวจผู้หนึ่ง
นั่น เขามาจับมึงบอก
บ่แล้วเนาะสิมาจับจังได ตำรวจรอบ่คักแม่
ไป
ก็ว่าแล้วตัวแม่
ตำรวจอำเภอเฮ้านี่บอก
แม่น
เอามีผู้รออยู่บอก
อุ้ยเพิ่นซื้อ
ยศหยังล่ะนางยศหยัง
สารวัตรเหรอเนาะ
ปาด
สารวัตร
โอ้ยคันว่าสารวัตรงวดหนึ่งอัน
ผู้กันนี่หยังนี่ล่ะ
บอกนั่นละงวดหนึ่ง มางานวัดบ้านเฮาอยู่แม่ได้เห็นอยู่
ยังแม่
เต้
คือสิแม่นอ้ายอันใส่หมวกอันหนาแล้วใหญ่ๆเป็ดออกมานั่นแม่นาง
แม่พูดเดียวกันอยู่หมอ
แม่ซองเบิ้งไก่ๆยังว่าแม่นางแม่บ่เห็นหุงปานใด
แม่นอยู่ติแม่
เจ้าคือบอกแล้วคักแท้
มันบ่แมนดอกแม่
เอากูก็เห็นจังสั่นเนาะ
คันตำรวจแถวบ้านเฮามันมีแต่พุ่งใหญ่ๆสันตัว
บอก
จ้า
แล้วรอบ่
โอ้ยนั่นมันดาบซี่บ่น่ะ
ติ
แมนอยู่บ่เอ้ย
เออ
ดีแม่นั่นแหละแม่
แล้วรอบ่ล่ะ
รอแล้วเนาะแม่
โอ้ยเขาสีมามากมึงบ่แล้วเบิงแต้งตนแต้งโตสิได้เป็นคุณนายตำรวจจังได
บ่แมน เจ้าคิดเบิงเจ้าลองคิดเบิงว่า
ว่าจังได
ถ้าสักมื้อว่า สักมื้อหนึ่งข่อยได้เป็น คุณนายตำรวจเจ้าสิเฮ็ดจังไดแม่
ก็ดีใจน้ำลูกสาวหั่นแหล้วเนาะ
อีหลีติ
เฮ้ยแม่ก็สิได้
สนุกอยู่สนุกกินตัวแม่
ใส่สุดไหมงามๆพูดแล้ว หามึงได้ผัวตำรวจอีหลีแม่กะแท่งจีดีย่าแม่ไปตลาดตะลี่เขาจังบ่จับหมวกกันน็อก มันลองมาจับเบิ่งกูสิมา
แม่แล้วเจ้าขี่จักรยานใส่หมวกกันน็อกแม่
ฉัน ฉันเป็นแม่เท่าตำรวจกูสิว่าจังสิ
แม่แม่
เออ พ่อได้บอกอยู่ได้เนาะ
อือ นี่ ผู้ใดโทรมาของไผล่ะ
อ่ะ
โทรศัพท์ข่อยโทรศัพท์ข่อย
โทรศัพท์เขาดีดีแต่ละมือแต่ละเว้นใหญ่มึงเบิ่งแน่
รับแต่งานจังสั่นแล้ว
ฮัลโหล
มึงอยู่ใสนี่
เอาก็อยู่บ้านแล้วเนาะ
เฝ้ามาแล้วเร็วๆกูขาดขานี่เร็วๆ
เอ้ย
ซื้อข้าวขาหมูมาฝากเขาบอก
กูเคลียร์เรียบร้อยแล้วตำรวจตำเออน่ะ
เจ้าว่าย่านตี
มันไม่ มันมาอีกรอบนี่กูจับเซิงมันแท้
รอบเมื่อ
ถามใหญ่
รอบเมื่อกี้จะยังบ่เข็ดอยู่ตี
โอ้ยมึงเสียเปรียบไปย่านภาษาสำนีน่ะน่ะเร็วๆเฝ้ามากกูถ่ายอยู่กูขาดขา
อยู่ใส
มังเดิมที่เดิมร้านยาดอง
โอเคชัวร์นะชัวร์นะ
เอ อไม่ต้องห่วงดอกรอบนี้ปลอดภัยน้อง
โอเค
เออ
โอเคโอเคแป๊บหนึ่งนะคะ
เจอกันเจอกัน
โอเคค่ะ
เอ อ
ค่ะ
อันแม่นหยังอีหลาแม่คือได้ยินว่าขาขามึงซื้อซื้อข้าวขาหมูมาฝากแม่บอก
เออเจ้าอยากกินมั้ล่ะ
อยากอยู่
ข้าเจ้าอยากกินก่อยซื้อมาให้เจ้า
แล้วนั่ง
อีหยัง
อีแน่นมันสิเปิดเทอม
ไอแอน สิเปิดเทอมมือเอิญมือฮื้อนี่เด้เอ้ย
เปิดอีกแล้วตี
จ้า
เปิดแล้วงานบางยามันออนไลน์
หมด
บอพ่อข้าวเปิดอีกแล้วเปิดแต่เทอมง่วงบ่เรียนอยู่เฮียนกับเปิดเทอมกับใส่เงินโอ้
อืม
ย
ก็ไปโรงเรียนใหม่ย่ำแต่เขาก็เอิญเปิดเทอมนั่นละเอ้ย
เขาสิจ่ายค่าเทอมอีกแล้ว
บ่ท่านได้จ่ายค่าเทอมอยู่
มีบ่ให้น้องก่อนแน่
มีบ่มีมันก็ต้องมีตัวสิให้ว่าจังไดเนาะสิให้ว่าบ่มีติเนาะ
เอาน้ำใหญ่มึงล่ะ
เฮ็ดอยู่ซุมื้อนี่ก็เพื่อแม่เพื่อน้องเด้เดี๋ยวนี้ เอา
อืมเอา
เอามันคือสิพ่อ
เอาพ่อ เดี๋ยวเอื้อยสิโอนให้อีกดอก
เอาจ้ะ เอาซ้ำนั่นละละ
จักทีแม่
เมื่อ
ใหญ่มึงกะสิ
บ่ต้อง
กี้
ว่ามี
ให้แล้วให้เลยเด้อ
หมู่หมู่ที่ทำงานโทรมา
เออเออเออไป
ข่อยสิได้ไปได้บัดนี้
เอาไปกะละวังเนื้อละวังตัว
เอาไปเฮ็ดงานก่อนเด้อแม่เด้อ
มันหมานเด้อ
จ้า
เจ้าก็อวยพรให้ข่อยสุกๆมันๆแหน่
จี เอาแม่มีของดีอยู่ได้ล่ะนาง
อีหยังล่ะ
อยู่ใจล่ะประหลัดขีกูอยู่ใจล่ะ
เจ้าเลื่อมติแม่
คอยต้องพบกับลัดคิกติ
ไม่ปลัดขีกตัวขาใดมันสิกินมือมันกะขีกมันออก
โอ้
เออ
โอเคสัน
จังสันละไปไปโศกโศกมันมันลูก
ขอบคุณเด้อจ้า
ไปไปเฮาไป
ตั้งใจเรียนเด้อแนนเบิ่งอีแม่น้ำเด้อ
ข่อยสิแต่งผ้าเขาสู่เจ้ากินมื้อใดก็จำแต่แจวบองพระบิดาข่อยละเบียละล่ะมามาแม่
เพื่อนเอ๋ยกินเหล้าเมาบ่เสียว ดอกเพื่อนเอ๋ยเมื่อวันนี้แค่แต่งงานมีคู่เลยเขาก็เลยอกหักทั้งสองคน ก่อนสองเขาพนันแบ่งกันเกี่ยวเพิ่งแป๊บเดียวทิ้งเอาบ่เห็นผลเสี่ยวเอ้ยเสี่ยวสองเฮานี่มันโจรส่งจึงหล่นใส่มืออาเจไป แกจอมโห
ก่อนจะเกี่ยวเพอแป๊บเดียวทิ้งเฮา
ดอย่าไปโทษแกเลยที่สหายเพราะไปไผก็อยากจะสบาย
มีเงินใช้เงินจ่ายสบายมือ
เอาเอกกลมอีกกลมเนาะเนาะเสียวเอ๊ะ
เดียวเหล้ากลมเดียวครึ่งแก้วบ่ต้องเฮือ
กินให้เมาจนชาวบ้านเอาไปเลย
ว่าใช้ชื่อ
เฝ้าแขนลวงบ้านเธอม่วงแค่ลวงแค่นายสองคนเอาขี่ลายขี่ลายก็เลยพ่ายแกเงินโศกเจอเธอบัดแขนวันน้ำเขาปาให้สองคนเขานั่งเมาคานเขาว่าเธอเพื่อนวันใส่ซองสองเอาตาม
ตามองกองมองกอง
มองกองเอาเหล่าใส่กัน ส่วนแค่นั้นเบิดอยู่ตรงหนาวเอาเรามาดาบทุกเสียวเอ้ยรอสา
เฮ้ยอาชนเพื่อนชน
กินเหล้ามาสามวันแล้วนะเพื่อน
กินเหล้ามาสามวันแล้วนะเพื่อน
กินสามเดือนสามปีจะได้ไหม
ดีไหม
ที่เขาไม่โศกเขาเมาตายจะไม่เสียเชิงยิ่งหรือเสียวเอ้ยถึงจะเมาก็ยังดีกว่า
ก็ยังดีกว่าบ่าวหลอกบ่ย้อนยอกกะล่อนหลอกใจเอ้ย
บ่ย้อนยอก คิดอีกทีคิดให้ดีนะเสียวเอ้ยเขาจะเย้ยขอดค้อนเราอ่อนแอ
อีกทีคิดให้ดี เที่ยวเอ้ยเขาจะเยอะ
อันบุรุษเมียไากมายในโลกกว้าง
เอ๊ะเอ๊ะ
จะเส้นทางเส้นทางจนหนาเงี้ยคิดคักคักดูนะแกนะแกแพ้ก็แพ้เมาก็เมาไม่เข้าเทเอาจังเสนอเสียวจากกบผมสั่งลาบ่าวลวงให้ห่วงอายเบิดเนียนลาความเปลี่ยนความเมาบางพวงถึงแค่ลวงหลอกตก หลอกตกผมนี่สั่งลา ไม้ยกแก้วขึ้นเสียวตำกันเอาให้มันสูสู สีสั่งลา ผมสุดท้าย
สุดยอดได้ดีว่าเพื่อน
ส้มนี่มาแก่มาแดงแต่เจ้าของร้านบ่อยู่สุรมาเปิดร้านกินเอาเอง
ไป
ผู้ใดบอกเจ้าบ่อยู่
จองไว้แล้วจองไว้แล้ว
ตามใบตามใบวันนี้เก๊จัดให้เต็มที่
เมื่อนี้ขอเหมานะเจ๊
เจ๊
เหมาไปเลยไหนๆฉันก็เก่งอยู่แล้ว
เอาเจ้าอย่าบอกว่าเจ้าเลี้ยง
สิมาแจ้งยังไงเจ
กะเลี้ยงอยู่
เลี้ยงไม่ยิ่งแน่ลูกค้าประจำคือยังมือข่อยเลี้ยงแต่ผู้ชายหลาย
มัน
เก่งตัวเก่งตัว
พี่เจนแล้วเหมาแล้ว
เก่งตัวประใจขาตรง
เจนไหน
เจน
กูยังเที่ย
โบ
เจนค่ะ
นุน
เกณฑ์โบนุน
เจนค่ะเจนค่ะเจนค่ะ
โอ้ย
ฮ่า
เพื่อน
ไปไป
เมาแล้วมาเล่นไพ่เถอะ
เอาไปไปไป
อ้าว เล่นอีกแล้ว
ซีเรียสหรอก ว่ามาแล้ว
เล่นอีกแล้ว
น้ำโคกคือแสบแท้
เปิดขานะเจมาเนี่ยเปิดขา
โอ้ยกินของกูสิบ่ได้มาบอกกูเปิดขาย
ลา
เจไหม เว้าอยู่เดี๋ยวนี้เจ้าเครียดตำรวจแล้วแมันบ่
เรียบร้อยแล้วหนูไม่ต้องเป็นห่วง
มือนี่ มือนี่เจ้าหาไหมมันเป็นคือจังมือนั่นเด้
เดี๋ยว
เชียร์แล้ว
คอยนี่คอยเป็นคนรับนานี่
เจเชียร์แล้วเจเชียร์แล้วไม่ต้องห่วง
เจ้าฮู้ว่าว่ามันเกิดอีหยังขึ้นกับคอยแน่คอยเป็นคนรับหนากับคุณสารวัตรนี่คอยเว้าน้ำเล่าเว้ากับว่าลู่เลี้ยง
เมื่อนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกว่ามึง
อีไหม
เฮ้ยมึงเสียตัวป่ะ
เฮ้ย
โอ้
โอ
ย้
ย
เสียตัวอีหยังเอานี่
มึงได้กับท่านสารวัตรแล้วบ่
ว่าแล้ว เฮ้ย เจ๊เจ้าสอมันเลย มึงได้แล้วเป็นบ่
มึงมึงได้แล้วบ่
สิมาใจอีหยังหมายถึงมือนั่นนั่น
มึงเขินได้ยัง
มุด
ก่อน
มุดเจ้านี่เพิ่น
ก่อนสุสิเชียตำรวจเนี่ยสุไม่ใจายคาตรงกูก่อนเนี่ย
โอ้ยสิใจดอก
สุสิใจกูย่ำไดโอ้ย
ไปร้อยขนตาผู้ใดไม่อีก
สิใจดอกทุกคนเคี้ยครับน้องก็
สิ เมื่อนี่กูได้ยินข่าวว่าหมานสุกูสุคน
เอ อ
นางแอนหนูเบสอีเกไหม
บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงมือนี่
โอ้ยอีเกบาด โอ้ยอีเกลุย
เจ เจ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 คอย
หนูเบส
คอยสิเว้าสู่ฟัง
ไม่ยังอีเบส อีเบสมึงจ่ายค่าตัว
เมียตำรวจได้นี่
ฮะ
เมียตำรวจ
สิมาเมียตำรวจจังไหน
เมื่อนี้ แมนเขาพยานเพราะว่าเพื่อนเขาเป็นเมียตำรวจแล้วเขาพยานเลยเมียตำรวจ
มึงได้กันกับเขาแล้วแม่นบ่
เขาเรียก
ได้แล้วได้แล้ว
เขาเรียก
ได้
เขาเลี้ยง
ว่าได้อีหยังเดี๋ยวนี้
ก็อยู่ในเลี้ยงเหรอตัว
เด้อ
ได้เว้ากันกับเขานี่ไหม
ที่
ค่ะตรง
บ่ต้องห่วงมื้อนี้เจเคลียร์เรียบร้อยแล้ว
เออ น้อง เอาไม่ใช่
ขาเจ๊มามา
ฮะ
น้องอ่ะให้น้องไปดูต้นทางหรือเปล่า
อีจวงมาเข่าขาหนึ่ง
อ่ะ
อีจวงมาเข่าขาหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เด็กเด็ก
มึงไปเบิ่งต้นทาง
เดี๋ยว
บอกเด็กดิ
มึงไปเบิ่งต้นทาง
เดี๋ยวเจ้าเจ้ามักสไตล์นี้บ่ เจ้า
ชอบ
เต็ม
มักสไตล์นี้บ่
ชอบอบอวบ
เจ้ามักบ่บอกคือ เฮียตกนี่บ่
ใครวะ
คืออยู่เฮียตุ๊กคือใครวะ
เต็ม เต็มที่เลยมันนี่เก้ยกให้ทั้งนั้นไหนๆกูก็เก่งแล้วกูยกให้สูเบิดโถงแล้ว ซะ ยังนี่
ไปดูต้นทาง
ไปดูต้นทางน้อง
เอามึงอย่ามาหลักกินขนมกูเองอย่างงี้
สาวสะดุ้ง
มึงเป็นเด็กไผ่เลยมึงเด็กใครอ่ะ ฮะ
เด็กล้างยาดอง
เด็กร้านยาดอง อ๋อ
ว่า
ปาด
มันเราเป็นอยู่ตัวนี่
เป็นเยอะอีนี่
ข่อยบ่เคยซับไผ่จักเทียได้นี่เทียแรกเลยนี่ในชีวิตได้นี่
เออ
เออ
โอ้ยผัดยำหนึ่งคือเฮ็ดเป็นซะเนาะ
ไม่ยังละเพี้ยน
กรุณาใจ
เอออีหยังเนี่ย
กรุณาใจคาตรงเกมาด้วย
เอา
อะ
เอาเร็ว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 
นะ
ให้เด็กไปดูต้นทางแล้ว
โอ้ยขี้เดียดเจเว้ย
กล้องวงจรปิด
เจ๊ครับเจ๊ครับเจ๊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 
ไม่ต้องห่วงไม่ต้อง ไปตำรวจมา
นิ่ง นิ่ง
ไม่ยังอ่ะ
แล้วนะหยังปวดขี้
โอ้ ปวดฉี่มาบอกกูเฮ็ดหยัง มึงก็มาไปฉี่
ห้อง ห้องน้ำอยู่ใส่
โอ้ยกูเลย
ก็คือว่าถามเจตงนี่ก้อนสิไปนี่ไหม
กูก็ตกใจเบิด
นี่แม่ ห้องน้ำนี่แม่ไปนี่แม่แล้วก็เลี้ยวซ้ายแม่มึงไปเห็นป้ายที่ห้องน้ำสามบาท
ฮะ นี่
ห้าบาทป่ะเมนติ
เออ ห้าบาท
บัดง่ามนี่คือเป็นเออเออบัดง่ามมันสี่กับกูมันคือบ่เออว่ะ
โอ้ย
ห้าบาทนะขี่พร้อมไหม
ก็ตื่น
บ่ได้ได้เจแบบนี้บ่ได้สั่งสอนสั่งสอนเด็กไหม
ก็ว่าแม่แต่ตำรวจมาอยู่บัดเศร้า
เออ
ฮะ
เนาะ แจกไม่รู้ซับไม่จ้าเลย
อารมณ์บ่ดีแล้วมันนี่ ร่างสังหรณ์สังเฮาเต็ม
โอ้เจ๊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 ครับ
ว้ายตำรวจอีหลีนะกูว่ารอบเดียว ไม่ยังอ่ะ
ผมมีเงินเหรียญบาท
โอ้
เอาจักสามบาทเนี่ยมันมอเลยได้นี่เจ๊
มีสามบาทป่ะเอาไงมันดูเอาไงมัน
เอาให้มันไปเอาหยัดปากมันพร้อม
สามบาทเจ๊
กูละตกหกตกใจเบิด
โอ้ ยกูละตกอกตกใจเบิดกูนึกว่าตำรวจ
ปวดอีหลีเลย
ไปเร็วๆ
ครับครับครับ
อีนางนี่กับพ่ยานหีเต้าหีแล่นี่ยังน้ำบานน้ำเมียงเขา
เอา
คอยว่ามันติดใจตำรวจนี่มันบ่แลนบ่ยั่งเลย
มันมาแลนมันมาลุกแล้วกูถามเด้
ติดใจตำรวจ
อีหยัง
เออใหญ่บ่ ใหญ่บ่
อีหยังเนี่ย อีหยังเนี่ย
อีไม่ ไม่ไม่ของแท้
อุ้ยบ่แม่นบ่แม่น